ไอ้ป่วงมาแล้ว ไอ้ป่วง
เออ ว่าผู้ใด
เอ้ย นี่ยังเจ้าเอาบ่เนี่ย ของข่อยนะ เหลือหน่อยหนึ่งนี่ แวะมาหาเจ้า ให้เจ้ามีแนวอยากเอา
มึงว่าห้าถุง 50 อีหยังมันคือมีแต่ถุงนี่
มันก็มีแต่ถุงจ้ะ ข่อยก็ว่าห้าถุง 50 เนาะ ข่อยบ่ได้ว่าบักม่วงห้าถุง 50 แหม โอ้ย
มื้อนี้ละ มื้อกูสิแก้แค้นมึง มีหยังมาขายแน่เดี๋ยวนี้
นี่ล่ะ มีบักหุ่ง หัวไชเท้า บักม่วง บักทัน เจ้าอยากเอาหยัง
กูเหมาเบิดนี่ มึงสิเอาจักบาทนี่
เจ้าสิเหมาอีหลีบ่ โอ้ย คือสิดีแท้ เอาสิ เหลือหน่อยๆ แล้ว เบิดนี่ข่อยเอานำเจ้า 100 ไป
100 ว่าติ โอ้ย มึงเรียกตวนมึงแท้ละ คันเบิดนี่ 100 เอาสิ จะไปกวยมึง 500 ไปเลยไป เบิดนี่
เจ้าเว้าอีหลีหรือเว้าอีหลีนี่
เออ กูก็เว้าอีหลีล่ะ
นะ เอาก็เอา เจ้าสุดยอดเลย สปอร์ตครับมื้อนี้ เอ้ย มีพวงสุดยอดเลย สปอร์ตครับเจ้า สุดยอด ไปกันเด้อ ข่อยกลับกันเด้อ
เดี๋ยว
ยังอีก เจ้าสิว่าเอาเงินคืนนะ ข่อยบ่ให้
กูว่ากูเหมาเบิดนี่ รถก็แม่นเด้
นี่คือว่าของสั่นเนาะบัดนี้ ก็ว่ามันเจ้าเหมาเจ้าของนะ โอ้ย สมพ่อให้ 500 แล้วเนี่ย ตาย ตาย อ้าว ข่อยสิกลับจั่งใด๋บัดนี้ เอา
มึงก็ย่างเอาตัว
เสียหัวไปกว้างเลยว่ะ